สวัสดีครับ วันนี้ช่องวัยรุ่นดูใบวันนี้มีสาระดีๆมาบอก แต่ผมว่าพวกพี่ๆน่าจะรู้กันแล้วนะ นี่ครับ การแข่งขันรถไถทางเลน สยามทางตรงวันอาทิตย์ที่ 10 เดือนเมษายน พ.ศ. 2565 สนามงานบุญ บ้านหนองขาว ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร เพื่อนำเงินเข้ากองทุนโรงเรียนบ้านหนองขาว เริ่มแข่ง 10 โมงเช้า ขอให้มาตรงเวลาด้วย ค่าสมัครชื่อละ 400 บาท คันละไม่เกิน 3 ชื่อ นี่นะครับ ไวๆนี้วันที่ 10 เมษายนกติกา มี 3 รุ่นนะครับ มีรุ่น 1 ร้อยชักเดิม ลูกร้อยชักไม่เกิน 98 ล้อใบ 3.5 ตั้ง 8 ใบ 4 ตั้ง 8.5 ใบ 5 ตั้ง 12 ใบ 6 ตั้ง 13.5 ตรวจล้อก่อนลงแข่งนะครับ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เปิดเครื่องทั้งหมด โอ้เปิดเครื่องนะครับ แฟร์ดีครับ รุ่นที่ 2 ร้อยโอเพ่น ลูก100 มิลชักเท่าไหร่ก็ได้ล้อโอเพ่น ศึกควายเหล็ก ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เปิดเครื่องทั้งหมดครับโอเพ่น โอเพ่นก็เปิดนะครับ
รุ่นที่ 3 ครับนี่ครับรุ่นนี้น่าสนใจมียันมาด้วย ยันมาบวก RT 140 ลูก 97 นะครับ ยันมาลูกต้องลูก 96 มิลที่เหลือทำมาให้เต็มที่ RT 140 จำกัดลูกเดิม ชักเดิมวาล์วเดิมมอเล่เดิม ให้แต่งแคมมาได้อย่างเดียวล้อโอเพ่นศึกควายเหล็กแข่งรวมไม่แยกสายที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เปิดเครื่องทั้งหมดนะครับ
นี่ครับว่ากันด้วยเรื่องถาดแข่ง ถาดแข่งต้องกว้างไม่ต่ำกว่า 1.50 เมตร ใช้แข่งได้ทุกรุ่น มีถ้วย <coughs> พร้อมเงินรางวัลทุกรุ่นนะครับที่ 1 เงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมถ้วยที่ 2 เงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยที่ 3 เงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมถ้วยที่ 4 เงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมถ้วย ผู้สนับสนุนการแข่งโดยกำนันสุทิน น่วมพันธ์ นายกสถิต เมืองนก ผู้ร่วมจัด ป่าอ้วน สายซิ่งทางเลน ก็คงรู้จักกันดีนะครับป่าอ้วน นี่ครับ อันนี้ สำคัญเลย นี่ครับ ถ้าเปิดเครื่องแล้วพบว่าไม่ตรงตามกติกา ปรับเท่าเงินรางวัลและปรับแพ้ฟาวล์ด้วยถือว่าเป็นค่าเสียเวลา นี่ครับหมายเหตุถ้าเกิดอุบัติเหตุ ทางผู้จัดจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นขอให้พร้อมทั้งรถ <coughs> และ คนขับนะครับ สนใจเป็นสปอนเซอร์ติดต่อได้ที่ป่าอ้วนสายซิ่งทางเลนนะครับนี่ครับ จรวดทางเลนครับครั้งที่1ณบ้านหนองขาวตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร นี่นะครับ จรวดนามาบึงบัว ฉายาเขาแต่นี่ครับนี่โทรศัพท์พี่เอนะ แต่พี่เอเขาบอกว่าเขาจะเอา ของรางวัลไปร่วมอะไรไปร่วมครับ
สายพานสองเส้น
สายพานสองเส้น
ที่ใช้แล้วด้วยนะ
ที่ใช้แล้ว
เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะไง
เหนื่อยใจจริง นี่ครับพี่เอฝากด้วยว่า
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย
วันที่
10 เมษายน
10
เมษายน
2565
5เจอกันที่ไหน
ที่พิจิตร
สนาม
บึงบัว
จัดไปครับสนามบึงบัวนะ
บึงบัวนะอำเภอ
วชิระบารมี
วชิระบารมีจังหวัด
จังหวัดพิจิตร ป่าอ้วน
รหัสไปรษณีย์66000
ป่าอ้วน
ป่าอ้วน เพราะว่าถ้ามีใครจะสนใจจะลงสปอนเซอร์ก็ติดต่อที่ Facebook ป่าอ้วนนะ Facebook ป่าอ้วน สายซิ่งทางเลน
ป่าอ้วนสายซิ่งทางเลน
ใช่แล้วก็อีกเฟซนึง Silver Art
ซิลเวอร์อาร์ต
นั่นมาอ่านว่านะที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอาร์ต
นี่ครับนี่
พิมพ์ไปแหละพิมพ์ไปแหละก็เจอน่ะที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ หรือเสียอาร์ตอ่ะ อาร์ตที่ว่าติดหมีอ่ะ
สนใจ สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์
ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์
แต่พี่เอ
สายพานสองเส้น
สายพานสองเส้นนะครับใช้แล้วด้วย
ใช้แล้วด้วย เพราะว่ามันมีประสบการณ์เยอะ
โอเคครับ
เอาแบบที่ลื่นๆแล้วก็วินเก่าลูกนึงวินแบบที่ว่า
ก็ ลื่นๆ
ลื่นๆไปที่โคลน
อ๋อเลิกกี่คนด้วย อ๋อ
สนิมขึ้นแบบตามร่องอะไรเงี้ย
นี่ครับ
พี่เอฝากประชาสัมพันธ์ด้วย โอเคสวัสดีครับ